ลงจากสนามบินฮาเนดะมาเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่า นั่ง flight delay ไปสองชั่วโมงทำให้ต้องนั่งแท็กซี่ เฮ้ย ลำบากใจ เดินไปทางขวา ตอนนี้เรามาพักแถวย่าน เอ่อ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนั่นแหละ บรรยากาศที่ญี่ปุ่นตอนกลางคืนนะครับ พักโรงแรมโตโยโกอิน โอ้โฮ บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ประมาณ สิบสอง องศา ก็อากาศเย็นๆ ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ เอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ได้หนาวเท่าไหร่ อ๊ะ ซูชิ มีร้านซูชิ ว้าว แต่คิดว่าน่าจะปิดแล้วนะครับ ร้านซูชิ อ๊ะ ไฟแดงนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีรถ แต่ว่าไฟแดงก็ยังห้ามข้าม ต้องรอไฟแดงก่อน นี่บรรยากาศโดยรอบซ้ายขวา ก็ โอเคค่ะ ไฟเขียวฝั่งนู้นกระพริบแล้ว ฝั่งนี้ ยังแดงอยู่ ข้ามได้ยังวะ อะ สวัสดีครับ คนที่มาเยี่ยมชม หนึ่ง คน เรา ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เวลาที่ญี่ปุ่นตอนนี้ประมาณใกล้ๆตีหนึ่ง ที่ไทยก็น่าจะประมาณห้าทุ่ม เราจะมาซื้อของ ข้างหน้าเป็นร้านซูชิ ซูชิน่าจะปิดละ อ่า เราไปซื้อของที่ เซเว่นกัน โอ้โห ใคร ใครออนไลน์อยู่พิมพ์มาได้เลยนะครับ พิมพ์มาได้เลย อ๋อ ซื้ออะไรดีนะ บรรยากาศในร้าน Seven อีเลฟเว่น หิว เครื่อง delay ไปสองชั่วโมง ต้องนั่งแท็กซี่ยาวเลย เศร้าจริงๆ อาหาร โอ้ หิวหิวหิว กินอะไรดี เนี่ย ไส้กรอกยังชีพ ไส้กรอก สองร้อยแปดสิบแปด เยน รวมแวตแล้วก็ประมาณ สามร้อยสิบ เยน ไส้กรอกนี้น่าจะอร่อย โอ้ ยี่สิบเจ็ด คน สวัสดีครับ ตอนนี้ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆครับ ยี่สิบเจ็ด คน โอ้ อันนี้อร่อยไหมครับเพื่อน แนะนำ ข้าวต้มกับไส้กรอก โอ้ ขอบคุณครับ คุณก้องภพ สวัสดีคุณก้องภพครับ โอ้ คุณซัน สวัสดีครับคุณซัน เฮ้ย ตอนนี้ผมมาที่ญี่ปุ่นก็ขึ้นเครื่องตอนไฟล์บ่าย บ่ายโมง flight delay ไป สอง ชั่วโมง เศร้าเลย ต้องนั่งแท็กซี่ รถไฟหมด ยังไงเพื่อนๆ มีวางแผนไปญี่ปุ่นก็ เลือกการเดินทางไฟล์กลางคืนจะดีกว่าครับ อ๋อ มันอร่อยมาก ขอบคุณครับคุณก้องภพ แนะนำซื้อข้าวต้มกุ้งกับ เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนนะข้าวต้มกุ้ง ข้าวต้มกุ้ง เจอแต่ไส้กรอกครับคุณก้องภพ ขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำ แต่ว่าน่าจะหาไม่เจอ อืม สายแอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์ กินแล้วก็หลับ ไว้พรุ่งนี้ดีกว่า อันนี้มีไวน์ครับ ไวน์ที่ 7/11 ก็ถ้าใครสายไวน์ก็ซื้อได้เลยครับ ราคาไม่ ไม่แพง หกร้อย กว่าเยนเอง แพงๆก็มี สองพัน เยน อ๋อ อยู่ที่ไทยครับ สวัสดีครับคุณก้องภพ อืม ถ้าที่ไทยก็น่าจะดำรงชีพ ง่ายๆ มาที่ญี่ปุ่นน่าจะลำบาก <chuckles> อ๋อ มีราเมงด้วย ราเมง แต่น่าจะหนักไปกลางคืนแล้ว เอาไส้กรอกแหละ มีโอนิกิริด้วย โอนิกิริประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เยน ก็เป็นว่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ผมขอซื้อของก่อน เดี๋ยวติดตามกันใหม่นะครับ มีไลฟ์ให้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับ พรุ่งนี้เจอกัน ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณก้องภพติดตาม ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี